สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดูสุกินี่ในกระถางค่ะ เราสามารถปลูกทานได้ในกระถางนะคะเพื่อนๆ สำหรับ เพื่อนๆที่ไม่มีพื้นที่ปลูก สุกินี่ในกระถางก็ได้กินแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย กำลังพอกินเลยค่ะเนี่ย ขนาดนี้ เขาจะ ออกมาตามยอดนี่ค่ะ ลูกของเขา จะออกมาตามยอดอย่างนี้ ดกดีมากเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องเอาพื้นที่กว้างขวางถึงจะได้ปลูกสุกินี่นะ ปลูกในกระถางก็กินได้แล้ว ดกดีจังเลยเนี่ย ดีมากเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไปจิ้มน้ำพริกก่อน นะคะ ไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยดี นะคะ อันนี้คือลูกแรก นี่ค่ะดกดีไหมคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมมี3-4เลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะโอ้โห ดกดีมากเลยค่ะ วันนี้เราจะเก็บไปจิ้มน้ำพริกกันเนาะ ทำน้ำพริกกะปิ อันนี้ก็คือดอกไม้ วันนั้นเรามาก้มๆเงยๆแถวนี้หักดังป๊อกเนี่ย ไม่งั้นจะได้โชว์แล้วเนี่ยดอกนี้เสียดาย นี่เห็นไหม เราทำหัก นี่เราทำเขาหักไปไม่งั้นเนี่ยได้โชว์ดอกแล้ว อันนี้หอมญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆกอใหญ่มากเลย กอใหญ่มากเลย หอมญี่ปุ่น ลูกค้ามาก็จะถามว่าหอมอะไรต้นเบลอ <laughs> อันนี้ก็เป็นดาวเรืองเหมือนกันเรากำลังขยายอันนี้คือพริกค่ะเพื่อนๆ พริกดกดีจังเลย ก็คือพริก กระถางพวกนั้นก็คือหอมญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเคล อันนี้มีดอกไม้ด้วยทานตะวันแคะ เป็นดอกแล้วนี่ ต้นเขาจะไม่สูง นี่ก็คือเซเลอรี่ สะระแหน่ เซเลอรี่ โห หนาแน่นมาก <laughs> นี่ก็เป็นคอส สลัดคอส กะหล่ำปี อันนี้วันที่เราย้ายกล้าวันนั้น ผักกระแยง แล้วก็สะระแหน่ มะเขือเทศถ้าจะเยอะแล้วนี่ มองไปแดงๆ ไม่ได้เก็บ ชมผักหน้าบ้าน ไปแล้ว วันนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ